เพราะงั้นตอนนี้ขอ Cypher อีกรอบครับ จริงใช่ปะ Cypher สามสองคือสิ่งที่ เอ้ย Cypher สองสามคือสิ่งที่ลงตัวที่สุดสำหรับผมนะเล่นช้ากว่านี้ก็เล่นไม่ได้แล้ว จริงๆ เหมือนที่ผมบอก Cypher ได้สองหนึ่งกับสองสามอ่ะไม่ต่างครับ ต่างที่ว่าคุณ Cypher สี่เร็วเท่าไหร่ อย่างเมื่อกี้เรา Cypher สี่ตั้งแต่สองห้าอ่ะต้องนับ Cypher สี่มากกว่าเว้ย ว่า Cypher สี่เมื่อไหร่ ต้องแบ่งเป็น สอง กรณีแล้วกัน กรณีแรกต้องเปิด Cypher สามให้ได้ สอง สาม กรณีที่ สอง คือต้อง Cypher สี่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ช้าสุดก็ สาม หนึ่งอ่ะ Cypher สี่อ่ะ ช้ากว่านี้แม่ง value ต่ำเกินละ สอง สาม พอทนครับ สาม สอง พอเลยไม่ผมได้เวก้าสองตัว จอยเหรอจอยเหรอเข้าร่วมเวก้ามายั่วแต่เราไม่เล่นหรอกแม่ถ้ามันมาสองดาวก็มันถือของต้นเกม เออถือถือได้ถืออะไรได้อะถือจูกเลตได้ อันนี้เราเจออะไรนะ augment ให้เลือกด่านสี่ก็คือมีสี่ augment อันนี้เก่งอ่ะ one two three อะไร หรือว่าเราลงแบบนี้แล้วใส่จูกเลตเวกาแล้วหยิบ เอ เอฟ เค Poppy แบก
NaKaMa にせんにじゅうご。
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมเกม League of Legends หรือว่าจะเป็นเกม TFT แถมเติมบนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม แถมจ่ายได้หลายช่องทางทั้งเว็บไซต์และ ไลน์ จะเติมเกมทั้งทีให้นึกถึง Richman Shop เมื่อกี้แต้มมีเท่าไหร่นะ ผมมาเด้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เอ้ยผมต้องลงอย่างนี้ไปก่อนบอกไอ้ยผมไม่แผนผมไม่แผนผมไม่แผนขายขาย ขายขายโอเค ในโตในโตบอสในโตบอสกี่มีห้าแต้มครับ ในโตบอสในโตบอสในโตบอสที่มีป๊อปปี้เป็นตัวแบบ มันทำอะไรได้นะป๊อปปี้ตอนนี้ skill ของป๊อปปี้อ่ะก็ทุบสามครั้งแล้วไม่มีอะไรอ่ะอ๋อเอาผมมาวางข้างล่างมันเขียนขว้างโล่นะต้องไปวางข้างบนใช่ไหมทุบพื้นสามครั้งเนี่ย skill ป๊อปปี้ที่เก่งๆที่สุดของคุณจะกลายเป็นการทุบพื้นสามครั้ง ก็คือไม่มีดูดเลือดไม่มีอะไรให้ หมัดคีย์ได้เลยมันทุบ เอ โอ อี ก็คือเหมือนป๊อปปี้สี่บาทนะครับในโตในโตบอสมันเป็น damage เวทเนี่ยเราใส่จูกเลตได้ ก็ใส่ของ damage ป๊อปปี้กับเวกาป๊อปปี้อีโมใส่ อี ครับ อันนี้มันเป็นป๊อปปี้เวทเลยต้องใส่จูกเลตเลยจูกเลตฮอต ไททันป๊อปปี้หรือนิดาลีมันนะ มันก็ต้องเล่นกันเลยอ่ะผมลงป๊อปปี้ได้ละผมลงในโตก่อนว่าผมจะไปเก็บไอ้ชิ้นส่วนในโตก่อน มาแล้ว ผมว่าเราต้องการฮอตก่อนเนาะเราไม่ควรสแลมจูกเลตก่อน ทุบพื้นสามครั้งสลับไปมาระหว่างเป้าหมายปัจจุบันกับศัตรูอีกหนึ่งตัวในระยะหนึ่งช่องอ๋อยืนริมแม่ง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 กันเอาป๊อปปี้ไปยืนริมนั่นแหละ เพราะมันมันมันทุบในระยะหนึ่งช่อง ถ้าคุณยืนริมเท่ากับไม่ได้มีประโยชน์อะไร ยืนริมก็ยังโดนตัวแทงอยู่ดี เห็นเขาใส่ของเหมือนเซตแต่ใส่แค่ใส่คีเวทก็เป็น damage เวทครับป๊อปปี้เซตสิบสองนะป๊อปปี้เซตสิบสองกี่บาทจำไม่เห็นได้เลย ผมจำได้แค่ป๊อปปี้เซตสิบที่เป็นสี่บาททุบสามทีอะที่เหลือมันก็เป็นราคาถูกหมดเลยไม่ใช่เหรอป๊อปปี้อะมันเคยทำที่อะไรมากนอกจากขว้างโล่ขว้างโล่ได้โล่ขว้างโล่ได้โล่ทำอย่างแค่นั้นนะอุ้ยแล้วเราก็ให้ป๊อปปี้เป็นไอ้นี่ปะเป็นไซเบอร์บอสตึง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 น้ำตา นั่นไงน้ำตาที่เรือบัง เอ้า ฉุนวะ ใส่ไททันไปก่อนแล้วกันป๊อปปี้ป๊อปปี้ทุงทุงทุงครับเซตสิบสองหนึ่งบาทเหมือนกันแต่เป็นกายภาพ Augment ฮีโร่เหมือนกันจำไม่ได้หรอก ไม่เคยอ่าน skill ไซเบอร์บอสตอนมันมี augment แบกเลยก็น่าจะเหมือนกัน Final Form เมกาสองดาวตอนมีไซเบอร์บอสน่าจะเหมือนเดิมปะก็นี่ไง และศัตรูใกล้เคียงเป็นหนึ่งเจ็ดแปด อ๋อมันมีและ ตอนแรกมันไม่มีและนี่ไงเราไปเก่งเลเวลห้านะผมเลเวลห้าด่านอะไรปะเนี่ยเลเวลห้าด่านสามสอง สามหนึ่งก็ยังเลเวลสี่อยู่เพราะว่าผมไม่ได้ขึ้นเลเวลผมขอ mana เท่าไหร่เนี่ยหกสิบห้า มัน warp มาตรงนี้ทำไมอะ <laughs> มันตี อยู่ตรงนู้นแล้วมัน warp มาทำไมวะ เฮ้ยเอาดีๆ NaKaMa เอาดีๆ ขอเก่งๆขอ pro player มาขนาดนี้แล้วขอ pro player NaKaMa ขอแบบ ระดับแข่งอะโอเคปะ เคปะเคปะเคปะขอระดับแข่ง warp มาเต้นครับ warp มาเต้นเฉย ขอไม่สามอย่าหยุดตรงนี้ วันนี้มาเยอะมากเลยนะเว้ยป๊อปปี้หกตัว ยังไม่ได้ roll ด้วยซ้ำ reroll dupe สามอันอีกเปล่าครับ <laughs> แต่จริงป๊อปปี้สามดาวตัวเดียวมันที่หนึ่งไม่ได้นะไม่ต้องใช้ว่า top four ไม่ได้ด้วยซ้ำอย่างน้อยก็ต้องเวก้าด้วย เซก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  ยัง ยังไม่เท่าไหร่มีคนเล่นมีคนเล่นไอ้นี่ไหมเวก้าเนี่ยแบนคนที่หนึ่ง ที เอฟ Y แบกเอ่อไซเฟอร์ เอ่ออเฟแบนคนที่สอง ที เอฟ เท่าที่ดูเหมือนจะมี ที เอฟ สองคนไอ้คนนั้นอาจจะไม่เล่นก็ได้มีแบนสองคน reroll สองคนหมายถึง reroll บาทหนึ่งอ่ะ มีผมกับคนที่เล่น Y แบบ item ไปทางไหนเนี่ยดูเลือดกูอยู่ไหนคือไงอันนี้ต้องใส่จูกาเลตแล้วนะเนี่ย จูกาเลตแล้วบัตเติร์ดเอา อันนี้รอบัตเติร์ดเอา แล้วเวก้าผมนาชอได้ไม่ roll นะครับมันไม่ห้าสิบบาทคนเล่นวายมีตังค์เยอะปะอ๋อเขาเยอะเพราะว่าเขาได้รู้สติแล้วเขาไม่ได้เขาไม่ได้วายระหว่างระหว่างนั้นด้วยคนนี้หนักกว่าผมอีกอะ <laughs> item ไปทางอื่นครับ ตอนนี้ที่สุดคือตีธนูทิ้งอะ ถ้าเพราะธนูนี้ไม่ได้ใช้ ไปทางไหนคนดู พิมพ์มาเลยเมื่อกี้คุณบอกไปทางอื่นตอนนี้ไปทางไหนกอดอกเลยอันเนี้ยกอดอกเลยเชี่ยเออทางเก่งอันเนี้ย นี่ทางเก่งเลยนะครับไม่ต้องหาดาบให้วุ่นวายเก่งจัด <laughs> ไปทางเซก อ่ะแล้วเราลงเวก้าเรามีนาชอเลยเอ่อพีแพรเหรอ แต่เฮ้ยผม ได้ได้สแตลี่ไนท์ได้สแตลี่ไนท์ได้เพราะว่าเราเล่นสามดาวเยอะ
Ready, Hammer?
เรื่องสามดาวเยอะ ไม่ทำไมป๊อปปี้ไม่ติด Starry Night ให้มันจบๆอ่ะ ป๊อปปี้ติด Starry Night ก็จบแล้วนะก็ตื้มตื้มเรียบร้อยชนะแล้วนะ ไม่ยังไม่ชนะสบายตอนนี้ Starry Night เท่าไหร่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เกมบอกเดี๋ยวง่ายไปครับ ติดก็จบแล้วทำไมสามดอก ติดไปเลยจะมาซิงึกซิงอกอะไรอะถ้าหยิบ Starry Night มาผมต้องการสามดาวหมดเลยนะไอไอเนี่ยนิดาลีชัยวาน่าคินเดตเพราะผมต้องการ พี สี่ สาม เอ็กซ์ ด้วยอืมเราสามดาวทั้งบอร์ดได้มี Starry Night Starry Night จื้อมีแค่เอลิสที่ไม่ต้องสามนะครับเราก็สามดาวห้าตัวเนี้ยซึ่งควรจะทำนะสามดาวห้าตัวนี้ที่เหลือก็ไปเติมไซเบอร์บอสอย่างเดียวเป็นไนโตรบอสติดทำไมไม่ได้เล่น โอเคอันนี้ติดถือว่าสวยไม่ได้เล่น ไม่ใช่บอร์ดมึงไอ้นาฟิรวยเราเหลือติด Starry Night นิดาลีอีกตัวหนึ่งหรือว่าไป roll เวลหกวะผมว่าไป roll roll หกคุ้มไหมวะไม่คือติดให้มันไวๆอ่ะ คือ roll หกข้อดีคือ Starry Night มันเพิ่มเปอร์เซ็นต์แค่นั้นแหละแต่คือมึงก็แค่ติดกูก็ได้ไม่ต้อง roll เวลกูไม่ต้องทำอะไรกูขึ้นเวลอย่างเดียวแค่นั้นเองมันจะไปยากที่อะไร เวลหกน่าจะดีกว่าเวลหกเปอร์เซ็นต์หนึ่งบาทมันลดลงไงเปอร์เซ็นต์เจอหนึ่งบาท เพราะว่าผมใช้หนึ่งบาทเยอะกว่าผมใช้หนึ่งบาทสามตัวป๊อปปี้คินเดต แล้วก็นิดาลีสองบาทผมใช้แค่ เวก้ากับชัยวาน่ายากตรงนี้นี่แหละครับ โอ้โห Tome of Trade ไม่ดีกันละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าแปลก แปลกมาก ไอ้เหี้ยแปลกมาก Tome of Trade กับตะหลิวคือเหี้ยอะไรเกมบ้าง คือ Tome of Trade ก็คือได้ trade เพิ่มแล้วมึงมีตะหลิวอีกอะนะฮัลโหล Tome of Trade เราดีสุดคือแบชชั่นไม่ก็เทคกี้อ่ะอันอื่นแม่งไม่มีตาในโตไม่มี เอ็ม พี ไม่มี นิดาลีสาม ชัยวนา สอง
They should run.
ได้แบชชั่นแบชชั่นน่าจะดีสุดเนาะไปเติมแบชชั่นสี่อันอื่นมันไม่มีอะไรไม่มีประโยชน์อะแบบแบชชั่นเราลงก็สี่ได้เพราะแวนไม่ลงอยู่แล้ว นี่ เฮ้ยเอลิสมาวะ ต้องล็อกไหมวะ ล็อกก็ได้งกดอกเบี้ยแต่เอลิสมาตอนนี้ไม่ไม่ไม่ผมว่าไม่ล็อกเลยว่ะเอลิสมามันก็ไม่มีที่ลงอะเราไม่ต้องการดาวเอลิสอะอย่างจริงไม่ต้องลงเอลิสก็ได้เวลหน้าลงแบชชั่นสี่ยังเก่งไปเลยเฮ้ย ที เอฟ สามเวลห้า ที เอฟ สามดาว ก็เข้าใจว่ามีแพนโดล่าเบนซ์อะแต่มึงเก่งจังอะ
The quiet before battle.
เก่งยังอ่ะเพื่อน
The quiet before battle.
เด็ดสาม คนดูคนดูคนดู แล้วคุณว่ามันมีอะไรแปลกๆปะ เหมือนต้องไปเวลหกแล้วแหละตอนเนี้ยเพราะว่าหนึ่งบาทมันสามดาวสองตัวแล้ว เจ้าของ augment ไม่มาสักตัว ไม่มาเลยมีแต่เหล่าในโตมากันรัวๆนามาทันตีเหมือนเดิมครับ สุดยอดนะผมว่ามันไม่มีใครทำได้แล้วนะ เอาจริงแล้วอะหลังจากเราได้ป๊อปปี้หกตัวก็คือตั้งแต่ด่านสามอะผมได้ป๊อปปี้มาตัวเดียวทั้งด่านสามอะ
They should run.
ผมว่า <laughs> พี่ผมว่ามันแปลกมากสามด่านสุดท้ายได้บอร์ดเลยไหมครับเหมือนจะใช่นะถ้าถ้าชัยวนาติด Starry Night อีกก็เรียบร้อย ก่อนแซง ติดอีกก็คือเรียบร้อยครับไปทางไหนครับตอนนี้ไปทางตลกอันนี้ไปทางตลกมีคนตลกที่ทำได้ผมเอง คือฉันเองไม่ได้บูบับอะแต่ว่าได้นาชอเอ้ยแต่ว่าได้โชจิน
Oh, it's game.
เดี๋ยวนะขึ้นเวลกัน
I know what lurks in the shadows.
เอ้ยมึงกี่เปอร์เซ็นต์ทำไมไม่ติดเนี่ยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
We never stop.
โลสดทุกตัว กูโลสดทุกตัว ไม่ติด Starry Night เลยอ่ะแต่ว่าเล่นได้เลยนะอันนี้เล่นได้เลย แล้วเชวน่าเชวน่าไม่ต้อง roll นะครับเชวเอ้ยเดี๋ยวนะเวก้าเกินนี่หว่า เชวน่าไม่ต้อง roll รอ Starry Night ติดพี่หยิบ Starry Night มาทำไมนะครับ <laughs> เจาเวทคุมไหมของเหลือต้องรออ๋อเจาเวทใส่ได้ดิใส่ไอ้นิตาเลีย item แสงเหรอไอ้ผมลงอันนี้ดีกว่า ไอ้นี่ไม่เอา uplink ไม่เอา item แสงได้อะ อันนี้ก็ดีอะผมว่าอันนี้ดีกว่าวะเราก็ไม่ต้องใส่เจาะ อันนี้ดีกว่า เอ้ยเชลน่าติด Starry Night ดีไม่ไม่ติดแบบนี้ดิไม่เอาไม่เอาไม่เอาผมหยิบอันนี้แล้วเพื่อจะไม่ใส่เจาะเวทนะไม่อยากใส่ใส่เงินเนี่ยอยากใส่ลาบาดอนอะ ถ้างั้น นี่เลย นี่เหลือลาบาดอนลาบาดอนไม่กระจุกกันเลยป๊อปปี้หนึ่งนามาศูนย์ครับ ไม่รู้ป๊อปปี้ผมเป็นในนี่นะไซเบอร์บอสนะตอนนี้เป็น big boss อยู่ไม่ติด Starry Night ครับติดตลก แค่ตลกจริงทุเรศมากอะเมื่อกี้แบบทุเรศลูกตามากเอาคนนี้รับมาละทำไมยังเวลเจ็ดอยู่เลยอ่ะอ๋อเล่นไซเฟอร์ reroll ยังไม่ได้รับนี่หว่าก็คือกะเอาแต้มแล้วก็ไปเล่นเดเวนต่อเดเวนเขาขาดตัวเดียวอะตายดิ ไม่ตายเอาเขารับรางวัลแล้วนี่ถ้าเกิดเขาไม่ตายรับสี่สามพอดีสามร้อยสิบสี่เนี่ยนะแต้มน้อยชิบหายไซเบอร์สี่นี่ได้แรงๆใช่ถ้าผมไปไซเบอร์บอสสี่ได้ ป๊อปปี้ผมก็พัวพัวพัวรางวัลแหละ เก็บหน่อยดิ อ๋อไอ้นี่เหรอไอแสงกับไอ้นี่เหรอไม่ item แสงอันหนึ่งแล้วเขาเอาไปตี เอ้ยซิกมาแล้วเราต้องการไดโนเสาร์ก่อนเนาะใช่เราต้องการไดโนเสาร์ก่อนแล้วเอาเอลิสออกแล้วเพื่อลงซิกแต่ไดโนเสาร์ไกลเลยวะ ใช่ไหมหน้ามันสามช้าไปพอพี่ปาบปาบปาบพี่ป๊อปปี้แม่งแรงมากเลยวะ ปาบปาบปาบ <laughs> ดัมมี่ยังตายอ่ะ ปาบปาบปาบ แรงจัดทำไมเป็นหมื่น Starry Night ชาวนาให้ผมหน่อยเกมผมขายชาวนาตัวนี้ปะ <laughs> หรือว่าเกมมันรู้วะแบบเหมือนเหมือนเราซื้อป๊อปปี้หนึ่งตัวห้อยไว้แม่งเลยไม่ติด Starry Night ไม่เกี่ยวอะ ขนาดเวก้าซื้อห้อยไว้มันยังติด Starry Night เวก้าจนเวก้ามีตัวเอ้ยตะหลิวมาอีกแล้วเอายิงหยิบตะหลิวได้นะผมอยากเล่นแบชชั่นสี่ตีเป็นกระทะแต่น่าจะโดนแย่งไปละ อ่าหมัดครับหมัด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 ได้จูกันเล็ต ไม่ได้ปะเนี่ย ไม่ได้ ธนูแล้วกัน ธนูรอทำ red buff ซิกขายเพิ่มภูครับ <laughs> ภูมันล้นอยู่แล้วไอ้เหี้ย Starry Night อ่ะมันเลยมีแค่ Starry Night หนึ่งบาทกับสองบาทไงน้องเหตุผลของมันอ่ะพวกมึงนี่ติดตลกกันตลอดเวลาเด็กพวกนี้มันติดตลกเหลือจูกันเล็ตกับ red buff อ่ะเอ้ย Fortune Slayer บอร์ดอะไรอ่ะ Syndicate ห้าเวลแปดเหมือนเลี้ยงบอร์ดมาดีนะเขาน่าจะไปเล่นเลเวลเก้านั่นนะเพราะเขายังไม่ roll Miss Fortune เลยน่าจะไปเล่นในนั่นมั้งเออกอดเหรอ double กุนซูคือใครวะแต่ผมคือเวก้าทุบทุบทุบ ผมทุบทุบทุบอ่ะเออรอบหน้ามี Augment อีกว่ะลืมเลยนะสี่บาทไม่เอา Big Friend ไม่เอาเมนทอร์เนี่ยได้คุมไอเทมไม่เอาเอ้ยขวาก็ได้อะ ขวาก็ได้กลางก็ดีครับขวาเล่นง่ายกว่าเด็เพราะว่าอันกลาง อันกลางเวลาเรายืนติด เราย้าย position ยากอะผมว่านี้เล่นง่ายกว่า Healing Orb Simple Simple It's a simple ศัตรูตายจะได้ฮิวแล้วเราเราแรงอะ แรงแล้วก็ฮิวไม่ตายเออผมทุบฮิวทุบฮิว late game late game เราต้องไปหาอะไรหาตาแบชชั่นอีกอันเนาะแบชชั่นสี่ไปเกาะพันทันเวทเพิ่มจริงเลเวลเจ็ดอะลงแบชชั่นสี่คุ้มกว่านะ คุ้มกว่าไซเบอร์บอสสามไซเบอร์บอสมันจากสองแล้วมันต้องกลายเป็นสี่เลยถึงจะคุ้มอะ ชี้หน้ามัน ชี้หน้าอีกทีนึง เชื่อเอ้ยดาวเท่ากันเราแพ้ผมไม่เป็น true damage โลทีนึงปื้ม ไหนแบชชั่นไม่มีแบชชั่นสักตัวโลทีดิ ผมรู้ว่าผมอยากได้ อยากได้แชวาน่าไม่ใช่หรออยากได้ไดโนเสาร์แล้วว่ามันช้าแล้วเนี่ยร้อยหกสิบสี่นะจะได้เอาเอลิสออกเกะกะ เหลืออะไรนะครับเหลือธนูอีกอันใช่ไหม
They need wisdom. They don't need
ได้น้ำตา เอลิสสอง
Nothing.
ยังไม่เจอเชวาน่า อ่ามีตัดฮิวปะถ้าเหลือถ้าใส่ตัดฮิวเราจะเหลือ Statikk Shiv ก็ต้องใส่ เพราะว่าบอร์ดผมไม่มีตัดฮิว แล้วของเบก้าเดี๋ยวไปหาดับร่วมมาไปเรา สี่สี่สองสองไอโตสี่แบทสองเอลิสสองก็ถือว่าเป็นข้อดีกับเรานะครับจะได้ไปปั๊มไดโนเสาร์ไวๆไดโนเสาร์เป็นทีเฮกเมื่อไหร่จะได้ขายเอลิสออกแม่งไม่ติดไอ้ห่าเนี่ยแชวาน่าสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Starry Night อ่ะ ดูดิไม่ติดอ่ะ <laughs> ไม่อันนี้มันมีแชวาน่าด้วยซ้ำ ติดอยู่ดีแจ็คสองไอ้นี่ดาวเดียวเก่งกว่า ติดเชวาน่าหน่อยครับ Augment ลายังอยู่ไหมไม่เคยเจอยังอยู่ครับ Augment ฮีโร่ทุกตัวยังอยู่เหมือนเดิมเป๊ะครับเทคกี้แบนเขาไม่มีอะไรสองดาวอ่ะเขาไม่น่าสู้เราได้อะเบโก้เขาตายไปละ ทุบมันปักปักปักโอ้ติดโล่ขาวมิโกะ โอเคตาย คุณสู้ผมไม่ได้หรอกขายเชวาน่าได้ห้าสิบบาท Starry Night เชวาน่าฮัลโหล Starry Night เมื่อกี้ขายเอาตังค์
The quiet.
มาก็ไม่ไม่มาก็ไม่ทำอะไรครับ เอ้ยได้ไดโนเสาร์เราอะเดี๋ยวไปลงซิกรอบหน้าก็ได้เราได้ตัวช่วยแบกคอมเรามาละอ่ะกลับมาเจอรีโลอีกรอบ หืมมันบัมสามแล้ววะเด็เขาหาเดเวนสามต่อนะคนนี้ อันจริงเลือดเขาก็ไม่ค่อยดีป่ะขนาด ที เอฟ สองสามดาวไวนะ ผมไหวยังแบบบัมมันสามอะค่าไงอะ ทุบทุบบัมตายบัมตายบัมตาย อีกแค่หนึ่งป๊อปปี้ไอ้เหี้ยป๊อปปี้ตาย โอ้สู้ไม่ได้อยู่ดี ต้องใส่เบอร์บอสสี่อะสู้ได้จูกเลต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 ถ้าไม่ได้จูกเลตอะก็ต้องอาร์คแอง ไม่กูหยิบไออีด้วย เพราะจูกเลตมันอยู่ที่เรเนกตันอะเห็นปะไม่ใช่มันไม่ได้อะอาร์คแองกากอะหยิบไออีได้สัตว์ ไม่มีคีย์อะ ขึ้นกัน แล้วลงนี้ ผมหาชัยวนานะพวกคุณไม่ต้องถามนะครับพี่พี่โลหาอะไรอ่ะเอาหาชัยวนาครับ เดี๋ยวป๊อปปี้เป็นไอ้นี่ดิ ป๊อปปี้เป็น big boss ให้หน่อยจ้าสี่สี่สามครับโหเฮ้ยถ้าถ้าเลเวลเก้าแม่งสวยเลยป่ะสี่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 ใส่บอสสี่ด้วยคอมสี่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 บอร์ดแบร์เราไหวนะ เราไหวมาโดยตลอด เราไหวมาโดยตลอด เราไหวป๊อปปี้กระโดดดึงดึงดึงนี่ไง เราไหวมาโดยตลอดบอร์ดแบร์น่ะขออนุญาตไอ้ชัยวนาเร็วๆดิ <laughs> ก็ยังคงไม่ติดคอมจินครับเดี๋ยวไปโลสิบหาไอ้เวลโลเก้าหาโคบุโกะนะผมพอใจบอร์ดนี้ละน่าจะรอโฟได้นะเหลือเฟเหลือแบนเหลือ เอ็ม เอฟ แล้วก็เหลือเทปรีโลผมแบบดึงดึงดึงอะ นี่รีแบชชั่น ทุบมันป๊อปปี้ปับปับปับเสาพ่นไฟไปหนึ่งที เสามันได้แค่นั้นเองเหรอวะพ่นทีเดียวก็ตายไปแล้ว แล้วป๊อปปี้ทุบตรงนี้ตายแล้วนะมิดฟอร์จูนอะโบะโบะ <laughs> เชี่ยผมจะมีคลิปป๊อปปี้หรอ เฮียNaKaMaมีคลิปป๊อปปี้ เฮ้ เอ้มีคลิปป๊อปปี้แล้วเอ้ เอ้เดี๋ยวเก็บไปนี่ก่อนเกะกะ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าผมจะมีคลิป Augment Hero เลือดเด้งอย่างดูมันเด้งจากอันนี้เนี่ยถ้าฆ่าได้ Healing Orb เหลือ ที เอฟ Reroll แล้วก็เหลือ Mid Fortune แล้วก็เหลือเฟย์ไอ้ชัยวาน่าด่านหกเลยเฮีย สแตรี่ไนท์สแตรี่ไนท์สแตรี่ไนท์เร็วๆสแตรี่ไนท์ มันไหนกี่โมงอะน้อง ผมเอาไอ อี ตีทิ้งอะ ได้ Dragon Claw สองอัน ไหนกี่โมง เจ็ดสิบสองขึ้นได้เลยอะแต่ไม่แล้วกัน แต่รีไหนไหน เมื่อไหร่ติดอะทุบมันป๊อปปี้ ปาบปาบปาบ โกเลมโกเลมเลือดเยอะอะปาบปาบปาบโกเลมก็ไม่ไหวเรา แต่ป๊อปปี้ตายว่ะ อ๋ออันนี้มัน Golden Orc หกนี่ว่ะต้นไม้เท่าไหร่ต้นไม้สี่สิบคุณรอผมเลเวลเก้าโคโบโกะพวกคุณระเบิดเนี่ยไป top สามป่ะคนนี้ตาย top สามละขึ้นเลย โอกาสเจอชัยวาน่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าโอกาสติด Starry Night เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย เกมจบนะอันเนี้ย ไม่มีตังค์ซื้ออะ ล็อกผมอยากเก็บไอ้นี่ไว้ด้วยอยากเก็บทุกอย่างเลย <laughs> คืออยากชัยวาน่าสามมาก็เลยเก็บไว้จริงๆโอกาส Starry Night ยิ่งเลเวลสูงๆมันยิ่งยากนะแค่โอกาสติดแม่งเยอะเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นปะผมเจอตัวสองบาทแม่งติดติดเนี่ยติด Starry Night สาม shop เลย แค่เราต้อง roll ให้เจอชาวนาแล้วก็ให้มันติด Starry Night เฮ้ยผมสู้ร่างปลอมได้วะเฮ้ยแต่ชนะไม่ต้องล็อก อ้าวไซเบอร์บอสสี่น้องเอาแล้ว แล้ว reroll เจอกันปะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหอาเฟมันชนะว่ะเดี๋ยวเราไปตบอาเฟปะ เราไหวอาเฟปะเนี่ย มาแล้วไซเบอร์บอสสี่ ทำปกใหม่ครับป๊อปปี้เป็นพื้นม่วงนี่เป็น big boss พื้นม่วงตึงๆตรงนี้ทำไมผมคลิกเฮ้ยผมผมคลิกป๊อปปี้ไม่โดนนะ ไอ้เหี้ย hitbox ป๊อปปี้อยู่ไหนคลิกไม่โดนเออสลับก่อนสัตว์ ยึดแม่คลิกไม่โดน <laughs> hitbox อยู่ตรงไหนเนี่ย นี่ผมคลิกไม่โดน ต้องใช้สลับเอา ตัวมึงใหญ่เกินไงป๊อปปี้ฮัลโหลทุบทุบทุบ hitbox อยู่ตรงหัวหรือเปล่า ทุบทุบทุบนี่ไดโนเสาร์พ่นไง เรียบร้อยที่หนึ่งนะเนี่ยที่หนึ่งนะเนี่ยที่หนึ่งเลย ไหนชาวนา แล้วไหนแล้วไหนชาวนาผมอะ ชาวนาเวลไม่สามเลยฮัลโหล ไปไหนอะมันไปไหนน้องชาวนาชาวนาก็ไม่สาม ไซเบอร์ไซเบอร์บอสสี่ภาพเปลี่ยนแต่ไหนชาวนาครับชาวนาไปไหนอะไม่สามสักทีค้างอยู่งั้นนะ Starry Night roll สดมีอยู่จริงครับ เราจริงๆเรา Starry Night อะไรเร็วมั่งผม Starry Night สามตัวเนี้ยไวเอ่อคินเดตเวกาแล้วก็นิตาลีสามตัวเนี้ยติด Starry Night รัวๆครับไอ้เฮียเนี่ยไม่ติดป๊อปปี้ผมไม่ติดเลยนะผมได้หกตัวก่อนมี Starry Night แล้วก็อีกสามตัวกูซื้อสดหมดเลย ป๊อปปี้ไม่ติดเลยชาวนาติดชาวนาก็ไม่ติดมั้งหรือว่าติดรอบหนึ่งไม่รู้จำไม่ได้เออแค่นั้นแหละ ไม่เห็นเลยป๊อปปี้มาส่งว่ะจริงต้องเล่นแบบนี้แหละผมว่าป๊อปปี้แบกอะมันมันป๊อปปี้เดี่ยวๆไม่ได้ครับ ต้องพูดว่าไงอะไอ้คนคนวายอยู่ไหน Augment วายอยู่นี่อ่ะผมกำลังจะบอกว่าในยุคปัจจุบันนะครับที่เป็น Augment Hero แบกแทบจะทุกตัวเลยนะครับ ใช้ สาม ดาวตัวเดียวไม่ได้ มันไม่ได้เหมือนยุคสมัยเก่าๆ ที่มัน Augment Hero แล้วมันขี้โกงอะ ใช้ไม่ได้นะ อย่าง Poppy ก็ Poppy ก็ต้องการเวก้า จริงๆมันก็แค่มันก็คือบอร์ดเวก้าด้วยซ้ำอะแต่แค่เรามี Poppy มาช่วยเสริม damage ซึ่งมันเก่งกว่าตอนไม่มี Poppy ฮีโร่ Augment อยู่แล้ว เหมือนบอร์ด Y อย่างเงี้ย Y อาจจะเป็นแวนแวนมอร์กาน่าอะไรเงี้ยอะ บอร์ดใครกะบอร์ดลาร์ดลาร์ดก็อาจจะต้องการตัวหลังตัวหนึ่งอาจจะเป็นลาร์ดมอร์กาน่าหรือไม่ก็ลาร์ดเวนอะไรเงี้ยอย่างบอร์ดบอร์ดกากัสกากัสผมเขาก็เห็นเห็นผมเห็นเขาก็เล่นฟิดเดิลกันเออก็คือกากัสไปคู่กับฟิดเดิล อารมณ์เหมือนคุณเล่นอารมณ์เหมือนคุณเล่นบอร์ดที่มันมีในเว็บอยู่แล้ว แค่คุณเติมฮีโร่ Augment ไปเพื่อให้มันแรงขึ้นมากกว่าเดิมประมาณนั้นอะเหมือนแบบพี่กากัสฟิดเดิลเขาก็เล่นกันอยู่แล้วนะ ไม่เห็นจะจะต้องมี Augment Hero เลยก็ใช่ไม่ต้องมีมันก็เล่นได้อยู่แล้ว แต่แค่มีมันก็เก่งขึ้น อารมณ์เหมือนคุณหยิบ Augment Combat อะไร something มาให้มันเวอร์อะไรเงี้ยเหมือนเหมือนบอร์ดเนี้ยบอร์ดเนี้ยถามว่าจริง ๆ เราเล่นแบบแบบนี้ได้เลยได้เลยได้ไหมโดยที่ไม่มีป๊อปปี้ได้ เราก็เล่นแบบนี้ได้เลยโดยที่ไม่ไม่ต้องมี Augment Hero แบกเออแต่แค่แค่ว่ามันเก่งกว่าเดิม มันเก่งกว่าเดิมเยอะนะ ในสำหรับป๊อปปี้อ่ะเพราะว่าถ้าเป็นแท้งปกติอ่ะคุณจะไม่มี damage แนวหน้า คุณจะมีแค่เวก้ากับไดโนเสาร์คุณจะไม่มี damage เอ แอล อี จากป๊อปปี้ที่คอยทุบๆๆๆอะไรเงี้ยป๊อปปี้สามต้องการใช้มาน่าสามไหมครับ ผมต้องการเพราะผมมี Starry Night ไง ถ้าผมไม่มี Starry Night ผมไม่ต้องการหรอก <laughs> อย่ากูหาไม่เจอไอ้สัส ชัยวาน่าตอนแรกซื้อไว้ห้าแล้วพี่ขายเอาดอกเบี้ยแล้วก็ติด Starry Night แล้วก็คาอยู่งั้นไม่ไปไหน
熱く古点で今から離れたくなった。見えないとこに。